ในพื้นที่ว่าด้านในแล้วก็จับจองที่นั่งได้นะครับผมที่ชเนาะเป้ จะเลยแต่งตัว มัวหาซัวไม่จะมัวพิธีเปิดเลย ยา ท่าน ในอำเภอเชียงคำประธานในพิธีก็ได้ 14 ปีนะครับผม แต่ว่าเรา
หอมหวานอร่อยมาก
หนาเจเราก็ตุ้มปั้ง งั้นเดี๋ยวผมขอเล่าประวัติบ้านประชาภักดีบ้านร่องส้านกันแล้วกันนะครับผมหวงแล้วก็ภาคีเครือข่ายของตำบลร่มเย็นได้จัดงาน
ประธานชมรมม้งร่มเย็น ในนามของคณะ กรรมการจัดงานมะม่วงของดีตำบลร่มเย็น ต้องขอขอบคุณท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเปิดงานมะม่วงของตำบลร่มเย็นที่พื้นที่ปลูกมะม่วงประมาณ 2,000 ไร่ และมีผลผลิตมะม่วง ประมาณ 3,000 ตันต่อปี ในปัจจุบันมีการปลูกมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์ประมาณ 70% ของพื้นที่ และมีสายพันธุ์อื่นๆ เช่น เขียวเสวย น้ำดอกไม้สีทอง แก้วขมิ้น มหาชนก รวมกันอีกประมาณ 30% ซึ่งในบางปี การจำหน่ายผลผลิตก็ได้ในราคาที่ดี แต่ก็มีบางปีที่ประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางชมรม นะครับที่ได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานเทศกาลมะม่วงและของดีบ้านร่องส้าน ครั้งแรก ในวันนี้นะครับเราเริ่มจากที่เรามีการส่งออกในช่วงที่ปีที่มีราคาดีนะครับเราก็มีความสุขนะครับแต่บางปีที่ผลผลิตนะครับมันตกต่ำนะครับเราก็ ห่อเหี่ยวใจนะครับขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดต่อก็คือการ ช่องทางจำหน่าย นะครับเราจะจำหน่ายเฉพาะอย่างที่เราเคยเป็นไหม นะครับหรือว่าหา วิธีการนะครับที่จะ ไปสู่ตลาดอื่นๆอย่างเช่นแพ็คกล่องให้มันสวยๆนะครับแล้วก็มี การขายทางออนไลน์นะครับที่สำคัญคือผลผลิตนะครับท่านประธานชมรมนะครับแล้วก็ท่านพิธีกรยืนยันว่าผลผลิตของเราคุณภาพ เรามั่นใจคุณภาพของเรานะครับเมื่อเรามั่นใจนะครับเราก็ต้องมีช่องทางที่เราจะจำหน่าย
ท่านรองครับในเรื่องของการจัดงานมะม่วงวันนี้นะครับ ไปที่มานี่เป็นยังไงบ้างครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราปลูกมะม่วงเยอะนะครับแล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยจัด เราไม่มีการประชาสัมพันธ์เท่าที่ควรนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการจึงจัดขึ้นมาเป็นครั้งแรกเพื่อ จะได้ประชาสัมพันธ์มะม่วงของพวกเราให้สาธารณชนได้รู้ครับ
ครับผมแล้วในพื้นที่ของ บ้านร่องส้านบ้านประชาภักดีตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาปลูกมะม่วงนี่มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
แต่ก่อนนี้จะเป็นเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย 80% เป็นสายพันธุ์ช่ออนันต์นะครับ เพราะสายพันธุ์เนี่ยมันจะออกหลายรุ่นแล้วก็จะไม่มีเว้นปี แล้วก็มีคุณลักษณะหลาย ๆ อย่างที่ ขนส่งก็ ไม่เสียหายประมาณนี้ครับ
ครับผม แล้วก็ปีนี้ราคาผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ปีนี้แย่ครับปีนี้ราคาผลผลิตตกต่ำมากเพราะว่า มะม่วงในพื้นที่อื่นเนี่ยก็ออกเยอะนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ demand supply นะครับก็ค่อนข้างจะต่ำๆนะครับ ต่อไปเนี่ยจะราคาดีเพราะว่า รุ่นที่2ที่3เนี่ยอีกประมาณ2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าถึงจะออกนะครับ
แสดงว่านี่คือเป็นต้นปี
ครับ